Kiss for you.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับผมจะมาทำการ Board Game Overview เกมที่มีชื่อว่า New Frontier The Race for the Galaxy Board Game นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันของ Race for the Galaxy นะครับแล้วก็ Roll for the Galaxy ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม 2 เกมนี้มาก่อนนะครับก็จะรู้ว่า 2 เกมเนี่ยมันเป็นเกมธีมแนวอวกาศเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up กันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเกมเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ทอมเลชแมนนะครับเป็นดีไซเนอร์นะครับแล้วก็เขาแบบมีเพื่อนที่ทำเกมที่เป็นเกมปอร์โตริโกด้วยนะครับเหมือนเขาเป็นคนที่ไป co-op การทำเกมนี้มาด้วยนะครับแล้วเขาก็เนื่องจากว่าเขาสนิทกันมากนะครับเขาก็เลยเอา mechanic ของเกมปอร์โตริโกนะครับมา adapt เข้ากับเกม Race for the Galaxy นะครับเกิดเป็นเกม New Frontier ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการ set up ของเกม New Frontier กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับปอร์โตริโกมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเมื่อผมเล่นแล้วนะครับผมก็จะนึกถึงปอร์โตริโกเลยหลังจากที่เล่นเกม New Frontier นะครับมาดูวิธีการ set up กันเลยนะครับวิธีการ set up นะครับอย่างแรกเลยด้านบนสุดนั้นจะเป็น resource นะครับเกมนี้เนี่ยทำ resource ออกมาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างมากนะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็น cube สี่เหลี่ยมแบบเป็นเหมือนเป็น cubic เป็นเหมือน resource ที่ได้จากอวกาศนะครับก็อาจจะทำให้เราอินธีมมากยิ่งขึ้นนะครับก็มี4สีนะครับซึ่ง4สีเนี่ยมันจริงๆมันคือประเภทแหละจากอันที่มูลค่าต่ำสุดไปถึงมากสุดนะครับก็ฟ้าเหลืองเขียวน้ำตาลนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Action Tile นะครับก็จะมี 7 อันนะครับซึ่งไม่ว่าเราจะเล่นกี่คนนะครับ Action Tile เนี่ยก็จะใช้ 7 อันเลยต่างจากปอร์โตริโกนิดนึงตรงที่ว่า Action Tile ของปอร์โตริโกเนี่ยถ้าเราเล่นคนน้อยเนี่ยบางอันจะถูกเอาออกนะครับอันนี้ก็คือใช้ทั้งหมดเลยถัดลงมานะครับก็จะเป็นส่วนของ main board นะครับ main board ของเกมนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับแค่ไว้เป็นตัวแผ่นวางเทคโนโลยี tile นะครับซึ่งเทคโนโลยี tile ของเกมนี้ก็เหมือนปอร์โตริโกนั่นเองนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยี tile ที่เป็นแผ่นเล็กนะครับซึ่งในปอร์โตริโกเนี่ยจะให้เป็น building tile นะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยี tile ที่เป็นแผ่นใหญ่นะครับโดยตัวแผ่นใหญ่เนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นกันกี่คนนะครับเพราะว่ามันมีแผ่นเดียวเราก็ใช้ทั้งหมดนะครับส่วนแผ่นเล็กเนี่ยให้เราดูในคู่มือนะครับอันนี้ผมจะจำลองวิธีการ set up 4 ผู้เล่นนะครับจริงๆอ่ะแต่ละชนิดนะครับจะมีอยู่ 3 แผ่นนะครับถ้าเล่น 5 คนใช้ 3 นะครับเล่น 4 คนก็คือใช้ 2 นะครับอันนี้ผมเซต3ไปแล้วนะครับแต่ผมเวลาเก็บมันจะได้เก็บง่ายนะครับแต่จะบอกไว้ว่าถ้าเราเล่นกัน 4 คนนะครับแผ่น tile ที่เป็น small technology tile เนี่ยจะใช้แค่ชนิดละ 2 แผ่นนะครับถัดลงมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวบอกแต้มนะครับซึ่งในเกมเกมนี้เขาก็จะใช้จริงๆปอร์โตริโกเนี่ยเขาจะให้แต้มเป็น Secret นะครับคือเป็นความลับเพื่อไม่ให้เกิดการลุมกันเกิดขึ้นนะครับคนที่มีแต้มนำนะครับแต่อันนี้มันก็ เอามาวางทับๆกันเพื่อนก็คงจะเดายากนะครับ เพราะว่ามันไม่เป็นตัวเลขนะครับ แต้มมันจะเป็นขีดนะครับ ก็คือเอามาจาก Roll for the Galaxy แล้วก็ Race for the Galaxy เลยนะครับ เป็นแต้มอย่างนี้ก็คือแต้ม 10 นะครับ ก็ถ้าเล่น 4 คนมันใช้กี่แต้มเราก็เซตไว้ในนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ colony นะครับ อันนี้ก็เป็น colony เป็นตัวคนตัวคนมันชื่อว่าอะไรนะ colonist นะครับ colonist ก็เป็นนักสำรวจนะครับ ก็เหมือนกับปอร์โตริโกเลยนะครับ ก็คือ colonist ก็เล่นกันกี่คนก็เซตไว้ตามนี้นะครับ ต่อมาครับก็คือเงินเงินเกมนี้จะเป็นเครดิตนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดกลางแล้วก็ resource นะครับตามนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มันจะมีเกมนี้จะมีถุงจั่ว tile นะครับ ซึ่งถ้าเป็นปอร์โตริโกเนี่ยเขาจะเป็นการปลูก plant ต่างๆใช่ไหมครับเขาจะมาวาง stack คว่ำไว้นะครับแล้วก็มีเปิดมาบ้าง แต่ว่าของ New Frontier เนี่ยจะอยู่ในถุงทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมีดาวต่างๆเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อยู่ในนี้ก็เก็บใส่ถุงไว้นะครับ ถัดลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น track Turn Order นะครับ ซึ่ง Turn Order เนี่ยจะเกิดจากการที่เรานะครับทำการเลือกดาวเริ่มต้นนะครับเห็นไหมมันจะเป็น player board ของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ให้เราทำการเลือกบอร์ดของแต่ผู้เล่นเลยจะสุ่มหรือจะเลือกยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีเลขบอกอยู่ ซึ่งบอร์ดเนี่ยมันมี 2 ด้านนะครับ ถ้าเป็น start game เนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้เล่นบอร์ดที่เป็นด้านฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเราเล่นจนเก่งแล้วนะครับ ให้เล่นอีกด้านหนึ่งมันจะมี square สีขาวสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับล้อมรอบตัวเลขอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้เกมยากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีดาวเริ่มต้นมาให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้แบบในการเล่นแต่ละครั้งของเรานะครับ มีความเขาเรียกอะไรมี strategy เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับมีเยอะมากนะครับ อันนี้เราเซต4คนก็ยังเหลืออยู่ 4 อันนะครับ ก็แสดงว่ามีให้ทั้งหมด 8 อันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผู้เล่นนะครับในเวลาเลือกดาวเริ่มต้นมาแล้วนะครับ ก็ดูว่าตรงนี้มันจะมีรูป colonist อยู่ให้เอา colonist มา 1 ตัวมาวางไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่าดาวตัวนี้ได้ทำการ activate เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอา marker ของสีของแต่ละผู้เล่นมาวางไว้ที่ player board นะครับ เพื่อบอกไว้ว่าเฮ้ยเราเป็นสีเหลืองนะครับ ทุกคนก็วางไว้แบบนั้นเลย บางดาวนะครับ อย่างเช่นดาวสีเขียวนะครับ หยิบมาให้ดูเอาตรงนี้ดีกว่า เขาให้ดูนะครับว่าบางดาวนะครับ ถ้ามี นี่ดาวไหนนะครับที่มีสีฟ้าฟ้าหรือมันมีสีตาม resource ข้างบนนั้นนะครับ มีสีล้อมรอบตัวเลขนี้เมื่อไหร่นะครับ ตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยให้เอาของมาให้ตรงสีด้วยนะครับ มาเก็บไว้ที่ดาวไว้เลยนะครับ เหมือนเป็น resource ของดาวเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผู้เล่นนะครับจะได้เงินกันคนละ 3 เครดิตนะครับ ซึ่งคนสุดท้ายนะครับจะได้ 4 เครดิต นี่สีแดงเป็นคนสุดท้ายนะครับ จะได้ 4 เครดิต แล้วเราก็วางบน track ของ Turn Order ไว้ตามนี้นะครับ เกมนี้เวลาเราเลือก action เล่นไปปุ๊บ เราจะบอกกันอย่างนี้ครับ สมมติสีเหลืองเล่นก็เลื่อนมานี้ สีเขียวเล่นเลื่อนไปอย่างนี้ สีฟ้าเล่นเลื่อนไปอย่างนี้ สีแดงเล่นเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บจบ 1 รอบเนี่ยก็เลื่อนกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของเกม New Frontier กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ setup จบเรียบร้อยนะครับ วิธีเล่นของเกม New Frontier นะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยเล่น Puerto Rico มาปุ๊บนี่ผมสาธิตให้ดูนี่ก็ร้องอ๋อแน่นอนนะครับ ก็คือเมื่อถึงตาของ turn ของผู้เล่นนะครับ ให้ทำการเลือกหยิบ Action Tile ที่อยู่ข้างบนนะครับ มีอยู่7 Action Tile หยิบมาเลยนะครับ พอหยิบมาปุ๊บนะครับ ให้ดูว่าเราทำ action อะไรนะครับ แล้วมันก็จะมีโบนัสบอก ซึ่งเราจะได้คนที่หยิบเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ แล้ว action ของ action tile นั้นนะครับ ทุกคนก็จะได้ทำกันหมดเลยนะครับ นี่คือ mechanic หลักๆของเกม New Frontier นะครับ มีแค่นี้เลย เราจะเล่นกันไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับ เราจะเล่นกันจน 1 นะครับ เมื่อแต้มใน supply เนี่ยหมดนะครับ เมื่อแต้ม supply หมดปุ๊บนะครับ รอบนั้นก็คือรอบสุดท้ายทันทีนะครับ ต่อมาครับก็คือ colonist นะครับ ถ้าเหลือน้อยกว่า 5 คนเมื่อไหร่นะครับ รอบนั้นก็เป็นรอบสุดท้ายทันที ไม่ใช่รอบใหญ่นะครับ รอบของผู้เล่นคนนั้นนะครับ เมื่อเล่นจบปุ๊บก็จบเกมเลยนะครับ อย่างที่ 3 นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นของ player board นะครับ เมื่อผู้เล่นนะครับทำการสำรวจดาวนะครับ ครบ 7 ดวงเมื่อไหร่ รวมกับดาวที่เราได้เริ่มต้นด้วยนะ ก็จะเป็นการจบเกมเหมือนกัน แล้วก็อันที่ 4 นะครับ ถ้าผู้เล่นนะครับสร้างเทคโนโลยี tile นะครับ ครบเท่าไหร่เนี่ย6ครบ 10 อันเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำการจบทันทีนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ 10 อันนะครับ ก็คือถ้ามันเนี่ยสล็อตสีฟ้าเนี่ยถ้าเราสร้างเต็มหมดนะครับ มันก็จะทำให้รอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบของผู้เล่นคนนั้นเลยนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็จบเกมมันก็จะมานับแต้มกันนะครับ แต้มมีอะไรบ้างครับ แต้มก็มีเนี่ยครับ แต้มเพียวๆที่เราได้จากการเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็แต้มที่ได้จากการสร้างดาวนะครับ ดาวบางแต่ละดวงเนี่ยมันจะมีแต้มติดอยู่ที่ดาวนะครับนี่อย่างนี้ไอ้พวกแต้มเนี่ยจะเป็นเลขที่อยู่ในกรอบหกเหลี่ยมทั้งหลายนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีด้วยนะครับ เทคโนโลยีบางอันเนี่ยก็จะเป็นตัวได้แต้มนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีบางอันนะครับ ก็จะบอกด้วยว่าแต้มเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ นี่อย่างพวกเนี้ยนะครับก็จะบอกว่าแต้มเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ มันจะเป็นรูปอะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นเราต้องไปคิดตอนจบเกมอีกทีหนึ่งมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ action แต่ละ action ของเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะสุ่มหยิบมาแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับ action แรกนะครับง่ายมากนะครับ อันนี้หยิบปุ๊บนะครับได้เงิน 2 บาท ทุกคนไม่ได้ทำอะไร action อะไรเลย เพราะว่ามันไม่มี action อะไรให้ทำใช่ไหมครับ มันมีแค่โบนัส เพราะฉะนั้นมันจะให้เฉพาะคนหยิบ action ต่อมานะครับผมเอาอันนี้ง่ายก่อนละกันนะครับ action นี้นะครับก็เมื่อผู้เล่นทำการหยิบอันนี้นะครับเขาก็จะได้โบนัสอย่างเดียวนะครับ คนอื่นไม่ได้ทำอะไรนะ โบนัสมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขาจะได้เป็น first player นะครับ สมมติว่าสีแดงหยิบ สีแดงก็เลื่อนตัวเองนะครับ ไปเป็น first player แบบนี้ แล้วก็ได้ 1 แต้มนะครับ ได้ 1 แต้มแล้วก็หยิบ 1 แต้มมาเลย เนี่ยแต้มมันก็จะมี 1 แต้มมีขีดเดียวนะครับ เวลาหยิบนะครับ ก็มาเก็บไว้ที่ player board นะครับ player board มันจะมีช่องของการวางแต้มอยู่นะครับ เราก็แต้มมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น action ที่แย่ง first player นะครับ จริงๆ เวลาเกมเนี้ยนะครับ เวลาที่เราทำการเลือก action นะครับ ให้เราทำการ tap action ขึ้นมา สมมุติว่าผมเลือก action เนี้ยก็เอา tap action ขึ้นมาอย่างนี้นะครับปอร์โตริโกเนี่ยเขาให้เอาหยิบ action มาไว้ที่ตัวของผู้เล่นเลยใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่อยคืน แต่อันเนี้ยก็เขาว่าทำให้มันง่ายขึ้นนิดนึง หรือง่ายหรือไม่ง่ายไงผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่หยิบมาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ tap ขึ้นไปนะครับ แต่เมื่อกี้ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้เห็นได้ชัดว่าคืออะไร ต่อมานะครับ มี action อะไรอีกนะครับ เอา action Develop แล้วกันนะครับ Develop นี่ง่ายมากเหมือนกันนะครับ Develop นะครับเราก็ทำการ building ต่างๆนะครับโดยที่คนที่หยิบ tile เนี่ยครับก็เหมือนปอร์โตริโกเลยคือเขาจะได้โบนัสนะครับลบค่าสร้าง1นะครับค่าสร้างดูจากตรงไหนนะครับค่าสร้างให้ดูจากรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะสามารถสร้าง building นั้นได้นะครับอันนี้มันลบ1แสดงว่าผมจะสร้างอันนี้ได้ฟรีการจ่ายค่าสร้างนะครับก็คือต้องจ่ายเป็นเครดิตนะครับนี่เป็นเครดิตแบบนี้เวลาเราจะสร้าง action นี้ก็จบไปมาครับ action เอา explore ก่อนแล้วกันนะครับ explore นี่ explore คืออะไรนะครับ explore ก็คือเขาบอกว่าสัญลักษณ์วงกลมอย่างนี้นะครับก็คือคุณจะได้จั่วดวงดาวนะครับนี่จะได้จั่วดวงดาวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าคุณจะได้จั่ว7ดวงดาวนะครับจากถุงนะครับแล้วก็เลือก1นะครับหลังจากที่ทุกคนเลือกกันเสร็จแล้วนะครับโบนัสของผู้เล่นที่หยิบ tile นี้นะครับก็คือเขาจะได้จั่วอีก1ดาวนะครับจากหลังจากที่ผู้เล่นจั่วกันเสร็จแล้วนะครับผมก็สมมุติว่าสุ่มมา7อันสุ่มมา7อันนะมันจะวางกัน <laughs> ก็คือมาวางให้ทุกคนเห็นเลยนะครับดาวนะครับมันจะมี2ด้าน ด้านที่เป็นด้านสีเทาๆอย่างนี้กับด้านที่เป็นด้านมีสีอย่างนี้นะครับดาวมี2ด้านเวลาเราเลือกเนี่ยเราเปิดด้านที่สีให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าแต่ละดาวเนี่ยมันมีความสามารถอะไรยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งคร่าวๆนะครับแล้วก็เวลาเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับดาวเนี่ยมันจะเป็นด้านคว่ำแล้วก็มาวางไว้ตรงฝั่งขวามือของ player board วางไว้แบบนี้หลังจากที่ดาวสำรวจเสร็จแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่ซ้ายมือของ player board แบบนี้นะครับมันจะแยกโซนกันนะก็คือโซนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นโซนดาวที่ยังไม่ได้สำรวจนั่นเองนะครับแต่หลังจากที่เราสมมุติว่าเกิดเรามีดาวที่ไม่สำรวจเนี่ยเราเอามาใส่ไว้เรื่อยๆนะครับใส่ไว้จนแบบเอ้ยมันเยอะแล้วและไอ้ดาวที่มันสร้างที่เราสำรวจแล้วเนี่ยมันกินพื้นที่มาตรงนี้นะครับเราสามารถไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราสร้างไม่ได้สักทีเนี่ยเราสามารถตอนที่จั่วดาวมานะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะไม่จำเป็นแบบจะถือจนจบเกมจนกักตัวเองไม่มีที่ว่างงั้นไม่เป็นไรนะครับเราเปลี่ยนได้โอเคอันนี้ก็ได้เป็นเรื่องของการจั่วดาวนะครับคนที่เป็นคนหยิบ tile นะครับอย่าลืมนะครับหลังจากเพื่อนๆเลือกกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้จั่วดาวอันที่2นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเลือกนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถของ Explore นะครับเดี๋ยวผมเอามาเก็บไว้หน่อยดีกว่าคืออาทิตย์ต้องอธิบายต่อโอเคไว้อย่างนี้แล้วกันต่อมานะครับ action ที่5นะครับก็เป็น action ของ Settle แล้วกันนะครับ Settle ก็คือการเข้าไปสำรวจดาวนะครับโบนัสนะครับอย่างแรกเลยนะครับโบนัสก็คือคนที่หยิบ action tile นี้นะครับเขาจะได้ colonist 1ตัวฟรีๆนะครับสมมติว่าสีเหลืองเป็นคนหยิบนะครับสีเหลืองก็จะได้ colonist 1ตัวมาฟรีๆเลยแล้วก็จากนั้นนะครับก็ไปเลือกทำเอานะครับว่าจะเอา2 colonist หรือจะเข้าไปสำรวจดาวนะครับซึ่งอันนี้ก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็เลือกเอาเลยว่าเขาจะเอา2 colonist หรือเข้าไปสำรวจดาวนะครับถ้าเอา2 colonist ก็แค่หยิบ2 colonist แค่นี้เองนะครับไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดเราจะเข้าไปสำรวจดาวนะครับนี่ทีนี้เรามาดูวิธีการสำรวจดาวกันเลยดีกว่าวิธีการสำรวจดาวนะครับก็ง่ายๆนะครับแผ่น tile ที่เป็นด้านสีเทานะครับให้เราดูว่าตรงเนี้ยมันต้องใช้กี่ colonist ในการเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับให้มาดูเลขที่อยู่กลมๆตรงนี้ของดาวดวงนั้นนะครับว่ามันเป็นเลขสีอะไรนะครับเกมนี้จริงๆมันจะมีตัวบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับว่ามันคืออะไรเช่นถ้ามันเป็นก เป็นเลขกรอบสีดำนะครับแล้วมีตัวเลขอยู่ข้างในเนี่ยการที่คุณจะเข้าไปสำรวจดาวดวงนี้ได้นะครับคุณจะต้องจ่ายเงิน อย่างเช่น อันนี้มันเป็นเลข 3 สีดำนะครับผมก็ต้องจ่ายเงินนะครับ3เครดิตนะครับแล้วก็ต้องมีคน 2 คนนะครับสมมติผมมีคน 2 คนเอาจ่ายเครดิตผิดถังอีกนะครับแล้วก็หยิบ colonist 2ตัวสมมติว่าผมมี colonist 2ตัวแบบนี้นะครับผมจ่ายเงินไปแล้วนะครับผมก็สามารถทำการสำรวจดาวดวงนี้ได้นะครับเวลาสำรวจดาวดวงนี้เสร็จนะครับก็ให้ไปเอาไปไว้ฝั่งซ้ายนะครับสมมติว่าผมสำรวจมาแล้ว 3 ดาวนะครับผมก็เอาดาวที่ 4 ไปวางไว้ แล้วก็เอาคนไปวางไว้อย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราสำรวจดาวไปแล้วนะครับไอ้พวกนี้ก็จริงๆผมเอามาสาธิตให้เพื่อนๆดูเฉยใส่คนไปก่อนด้านในด้านนี้โอเคนะครับต่อมานะครับถ้าเกิดเราเจอดาวที่เป็นสีเลขที่มันเป็นแดงๆอย่างนี้นะครับอย่างเช่นดาวดวงนี้แล้วกันนะครับดาวดวงนี้นะครับที่มันเป็นเลขขอบสีแดงๆนะครับอันนี้เนี่ยแน่นอน colonist เนี่ยเราก็ต้องมี 1 คนก่อนนะครับส่วนเวลาเราจะเข้าไปสำรวจดาวดวงนี้ได้นะครับอย่างแรกเลยคุณจะต้องมีค่า military หรือค่ากองกำลังทหารนะครับที่ทำให้เราสามารถเข้าไปสำรวจดาวดวงนี้ได้นะครับโดยนะครับมันจำกัดไว้อยู่ที่เลข2นะครับเพราะฉะนั้น military ของเราจะต้องมีค่าเท่ากับ 2 หรือมากกว่านะครับ military ดูยังไงได้บ้างนะครับอย่างเช่น ดาวดวงเกิดของผมเนี่ยเขาบอกว่าเวลาผม settle นะครับผมจะได้บวก military 1นะครับแสดงว่าผมมีค่าเป็น 1 แล้ว ผมก็ต้องหาอีก1นะครับมีตรงไหนบวก military ไหมไม่มีนะครับแต่ว่าบาง building นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู building บาง building นะครับมันก็จะบวก settler ให้กับเรานะครับอย่างเช่น building ตัวนี้นะครับ drop ship นะครับมันจะบวก 3 ให้ military นะครับเวลาเราทำการ settle นะครับคือเกมเนี้ย ability แต่ละอย่างนะครับมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างเคลียร์เลย โดยที่เขาจะบอกนะครับว่า effect ของ building แต่ละอย่างหรือ effect ของดาวแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไปเกิดที่ phase ไหนนะครับไปเกิดที่ Action Tile ไหน อย่างเช่นอันเนี้ยไปเกิดที่ Action Settler นะครับมันก็จะทำการเอฟเฟกทันที สมมุติว่าผมมี Building นี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดผมมีคนด้วยนะครับ มีคน 1 คนแล้วค่า Settler เนี่ยผมมี 4 เลย ซึ่งมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ดาวนี้ผมก็ทำการสำรวจได้นะครับ เวลาสำรวจเสร็จก็เอามาวางไว้แบบนี้ ทีนี้ก็คือนี่ก็คือเรื่อง Settler นะครับ สิ่งต่อมาให้เราดูนะครับ ดาวนะครับมันจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ2รูปแบบแบบนี้นะครับ แบบที่มีสีวงกลมล้อมรอบนะครับ เรียกว่า Windfall นะครับ ดาวที่เป็นแบบ Windfall นะครับ เวลาเราสำรวจเสร็จเนี่ยเราจะได้ของตามสีนั้นทันที เช่น อันนี้สีเหลืองนะครับ ผมก็จะได้สีเหลืองมาเลยทุกๆ การสำรวจครั้งแรกที่ผมสำรวจเสร็จนะครับ ต่อมานะครับ ดาวที่เป็นสีทึบข้างในแบบนี้นะครับ ดาวที่เป็นสีทึบข้างในแบบนี้ เราจะได้ของหลังจากที่เราทำการ produce production หยิบ tile production เท่านั้น ซึ่งผมจะอธิบายในส่วนถัดไปนะครับ มาต่อดูต่อเลยนะครับ produce นะครับ action tile ที่เป็น produce นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเราต้องทำไล่จากบนลงล่างนะครับ เราจะได้วางนะครับ resource นะครับบนดาวตามสีเลยนะครับที่เราทำการสำรวจแล้วนะครับ โดยใน 1 ดาวเนี่ยจะมีของได้แค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ มันจะมีstack ของเพิ่มไม่ได้ ทีนี้มาดูที่ดาวดวงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เพิ่งสำรวจเสร็จนะครับ ก็คือได้สีฟ้า ผมมีอยู่ดวงเดียวดวงนี้นะครับที่เป็นดาวสีทึบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะได้สีเหลืองมา 1 อัน อันนี้ก็น่าจะสีทึบเปล่า เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ อันนี้ถือว่าเป็นไม่มีสีนะครับ ถือว่าไม่ได้เติม เพราะสีน้ำตาลมันต้อง เดี๋ยวผมหาสีน้ำตาลก่อน นี่ ดาวดวงนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ได้เติมสีน้ำตาลไปดาวเมืองเกิด เพราะอันนี้สีเทามันถือว่าเป็นไม่มีสีนะครับ จะมีสี อันนี้สีฟ้านะครับ แต่ผมหาสีน้ำตาลก่อนให้มันเห็นชัดๆ อันนี้กรอบ อันนี้ windfall ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะสีน้ำตาลมันเป็นของใหม่นี่สีน้ำตาลเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะถ้าเป็นสีเทาเนี่ยถือว่าเป็นไม่มีสีเทียบกับสีเทา เพราะว่ามันคนละเฉดกันเลยนี่นะฮะ ต้องเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะ ถึงจะผลิต resource สีน้ำตาล โอเค มาดูอะไรต่อนะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะบอกว่าโบนัสนะครับเขาบอกว่าโบนัสของคนที่หยิบ tile นี้นะครับ เราสามารถวาง resource บนดวงดาวนะครับ ที่เป็น windfall ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้ว windfall ผมบอกแล้ว windfall เนี่ยตอน produce เนี่ยมันจะไม่ผลิตของแล้ว มันจะได้วางของแค่เฉพาะตอนที่เราสำรวจครั้งแรกเท่านั้นนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับเขาบอกว่าหลังจบรอบนี้นะครับ หลังจบราวเนี่ยหลังจบที่เราเล่น action tile เนี่ยนะครับ ใครที่ไม่ได้ select ไม่ใช่นะครับ ก็คือ อันนี้มันบอกว่าถ้าเกิดเราจบรอบนะครับ จบรอบโทษที หลังจากที่เราทำการจบรอบนี้นะครับ ถ้าเกิด tile นี้ไม่มีใครเลือกนะครับ มันจะต้องเอา 1 เหรียญนะครับ ไปวางไว้บน tile นี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ action สุดท้ายนะครับ action สุดท้ายก็คือ trade and consume นะครับ แน่นอนคนที่หยิบ tile แผ่นนี้นะครับเขาจะได้โบนัส 1 แต้มนะครับ และเราจะได้ทำการทุกคนนะครับจะได้ทำการขายของนะครับ ซึ่งของก็จะเรียงแบบนี้นะครับเอาผมเรียงของผิดนะครับ ก็สีฟ้านะครับก็จะได้ 1 บาทนะครับ สีน้ำตาลได้ 2 บาทนะครับ สีเขียวได้ 3 บาทนะครับ แล้วก็สีเหลืองนี้ได้ 4 บาท สีเหลืองนี้ราคาแพงสุดนะครับ ตอนแรกผมเรียงเป็นฟ้าเหลืองเขียวน้ำตาลนะครับ มันต้องเรียงตามนี้นะครับ ก็คือฟ้าน้ำตาลเขียวเหลือง หลังจากที่เราทำการขายของเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เล่น power ก็คือเราจะได้เล่น action consume good นะครับ consume คืออะไร consume ก็ให้ไปดูที่ดาวเลย บางครั้งเรามีนะครับ เราสามารถเล่นได้ อย่างอันนี้เราสามารถเล่น consume ก็คือเราสามารถจ่าย2 good นะครับ นี่มันจะมีบอกอยู่สัญลักษณ์รูปนี้ก็คือสัญลักษณ์ consume นะครับ เราสามารถจ่าย2 good เพื่อเป็น3 2 good เพื่อเป็น 3 แต้มได้นะครับ นี่ดาวนี้ก็มีนะครับ ดาวนี้บอกว่าทุกๆ2 novelty good นะครับ ที่จริงไอ้คำว่า novelty good อะไรเนี่ยเราอาจจะงงๆนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ก็คือ2 resource ที่เป็นสีฟ้านะครับ เราจะได้ 3 แต้มนะครับ ก็คือจ่าย 2 สีฟ้าจะได้ 3 แต้มประมาณนั้นนะครับ คือเกมเนี่ยมันมีดาวค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวที่ต้องใช้กำลังทหารเข้าไปค้น หรือว่าดาวที่ต้อง ใช้เงินนะครับ รวมถึงดาวที่มี resource ต่างๆ มากมาย แล้วมันก็จะมีประเภทของดาวด้วยนะครับ ประเภทของดาวนี่มีอะไรบ้างนะครับ เช่น ประเภทของดาวนี้นะครับ Terraforming นะครับ มันก็จะมีเอเลียนนะครับ นี่ก็เป็นดาวประเภทเอเลียนอีก เพราะว่าบาง building อ่ะมันจะให้แต้มกับดาวประเภทที่เราหยิบมาได้ตรงด้วยนะครับ มีสีม่วงอีกนะครับ นี่ก็คือ Imperial นะครับ มี Uplift ที่เป็นสีเขียวเดี๋ยวนะ หา Uplift ไปดูก่อนนะฮะ มันจะมีนี่มันจะมีนะเอเลียนนี่คือดาวดวงดาวที่เป็นเอเลียนถ้าเราไปสำรวจได้ นี่ดาว Imperium นะครับ นี่มีดาวที่เป็น Rebel Rebel คือพวกดาวสีแดงนะครับ ส่วนถ้าเกิดไม่มีสีไม่มีอะไรบอกนะครับ มันก็เป็นดาวธรรมดา พอเราเล่นกันจบนะครับ ก็ไอ้ tile ที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยก็ tap กลับมา นะครับไว้สำหรับเล่นรอบต่อไปนะครับ ตัว turn order เนี่ยก็เลื่อนทุกคนเล่นเล่นไปทางที่ผมบอกคือเล่นมาทางซ้ายปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนกลับมาทางขวาแค่นี้ครับแล้วเราก็เล่นต่อในรอบต่อไปนะครับนี่มันจะมีดาวที่เป็น uplift แล้วก็ reforge เนี่ยบางดาวเนี่ยก็มี 2 ประเภท คือดาวมันเยอะมากนะครับมันมีดาวแบบหลากหลายมากบางครั้งก็จั่วมาเนี่ยเกมนี้มันก็เป็นดวงจั่วดาวค่อนข้างสูงนะครับมันอาจจะไม่ตรงกับสายที่เราอยากจะเล่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันสนุกผมเล่นแล้วค่อนข้างโอเคเลยมันพวกนี้ก็จะเป็น building building เดี๋ยวผมลองสุ่มให้แต่ละดูแต่ละอันดีกว่าแบบยกตัวอย่างเช่น อันนี้มันบอกว่าเราจะได้บวกเงิน 1 บาทนะครับเมื่อเราทำการ trade good นะครับก็คือเวลาเรา trade good เราจะได้บวกเงินเพิ่มง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากเลยเกมนี้ คือภาษาที่อยู่ในเกมเนี่ยมันเป็นภาษาที่อ่านเข้าใจง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราเจอชื่อเฉพาะเนี่ยเราอาจจะงงๆนิดหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราไปดูใน reference ของมันเนี่ยจะเข้าใจนะครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าเราจะได้ 2 แต้มนะครับต่อ terraforming นะครับก็คือเนี่ยไอตัว ขนมเปียกปูนเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ขนมเปียกปูนพวกเนี้ยนะครับมันคือแต้มที่ได้จากการอัปเกรดนะครับนี่เวลาเราอัปเกรดพวกเนี้ยนะครับ terraforming เนี่ยนะเราจะได้บวก 2 แต้มเพิ่มนะครับ แล้วก็ building อันอื่นที่เรามีเนี่ยเราจะได้แค่ 1 แต้มนะครับ แล้วก็เป็นตอน develop ลบ cost อีก 1 ด้วยนะครับ ทีนี้เวลาเราได้ tile เนี่ยมาวางนะครับ tile ตัวเนี้ยมันก็จะกินพื้นที่เยอะนี่เราก็ต้องวาง มันก็จะกินพื้นที่ 2 ช่องนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับทำให้เกมจบไวขึ้น แต่ว่าค่าสร้างมันก็ไม่ได้ถูกนะครับ ตั้ง 9 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้ได้ 2 แต้มต่อ uplift นะครับ ดาวที่เป็นประเภท uplift ที่ผมโชว์ให้ดู แล้วก็ดาวอื่นนั้นก็จะได้บวกแต้มเพิ่มเติมนะครับ เราก็เล่นไปอย่างเงี้ยนะครับ จนจบเกมนะครับ เมื่อจบเกมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็มานับแต้มนะครับ แต้มมีจากตรงไหนบ้างที่ผมไว้คือแต้มดิบตรงนี้นะครับ แต้มของดาวนะครับ แต้มของ building นะครับ แล้วเราก็มาทำการรวมกันนะครับ รวมถึงแต้มที่ได้จาก building ต่างๆ ที่เอามาคิดที่หลังอะไรพวกเนี้ยนะครับ เราก็คิดแต้มให้เสร็จเรียบร้อย ใครที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Board Game Overview เกม New Frontier นะครับ ก็เป็นไงครับ คล้ายกับ Puerto Rico ใช่ไหมครับผมว่ามันเล่นแล้วผมให้ความรู้สึกเดียวกันเลย แต่แค่ว่าธีมมันทำให้เราเหมือนกับเราไปตะลุยอวกาศแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้มันมีเรื่องของ variant อีกหลายอย่างเลยที่ทำให้เราแบบไม่เบื่อสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมี บาง building นะครับนี่อย่างถ้าเกิดเราเชี่ยวชาญแล้วตัว large building นะครับมันสามารถพลิกไปเล่นอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ก็จะมีความสามารถอีกแตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมี variant เสริมอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในกล่องเนี่ยซึ่งผมยังไม่ได้อ่านนะครับ เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยเอาแค่ตัวหลักนะครับ มาสอนเล่นเพื่อนเล่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเล่นแล้วผมสนุกดีสนุกจะได้สนุกกว่า Roll for the Galaxy อีกนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอจบการ Board Game Overview ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.